เพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมากับน้องบาสนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมบาสเดินป่าพาหลอนนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมายังบึงผีโพงนะครับ ซึ่งจะกลับมาดูคุณลุงผีโพงกับลูกของผีโพงในตอนกลางวันนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งคร่าวๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเรากะว่าจะเอาเครื่องในหมูนะครับ
ครับ
มาให้คุณลุงผีโพงเนี่ยได้รับประทานกันนะครับพี่ๆเราจึงมาสำรวจในยามเช้าก่อนนะครับ
ครับ
ว่าแกเนี่ยอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับ
หรือว่าแกไปอยู่ที่บ้านที่แกเคยอาศัยนะครับ ผม
ครับ
ก็ผมและน้องบาสเนี่ยจึงเดินทางเข้ามาเพื่อสำรวจนะครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยลุงแกอยู่บ้านหลังนู้นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมาที่นี่นะครับ เราจึง
ครับ
ต้องไปตรงนู้นเลยนะครับพี่ๆก็ยังไงเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ
ครับ
บาสอะไร
บาสเดินป่าพาหลอนครับ
ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องชายผมด้วยนะครับพี่ๆก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยังด้านในนะครับ
ครับ
และก่อนจะเข้าไปรับ และก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะครับทำคลิปต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
และอย่าลืมนะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปด้านในกันเลยบัส
ครับ
พร้อมยัง
พร้อม
ไปครับ ก็เรามาเดินตามถนนมาค่อนข้างที่จะใกล้ถึงแล้วนะบัสนะ
ใช่ครับ
พอดูถนนครับอยู่ในป่าเลยนะพี่
อันนี้ข้างในเนี่ยจะเป็นบึงผีโพงนะครับ ไปเลย ตอนนี้ผมก็ได้ให้พี่เบิร์ด เดินนำหน้านะครับผมเดินตามหลัง มีใครไหม ฮะ
อะไรไม่รู้ ไม่เจออะไรเลย
ใช่
อืม มาที่บ้าน
โหน้ำเยอะมากเลยนะ
ใช่ มีรอยเท้าของคน
ใช่
ยังไม่เจอ
นี่ รอยเท้าคนครับ
ไม่รู้ว่าคุณลุงผีโพงเนี่ยไปไหน
รอบๆอ่ะจะเป็น
เออนะครับ
ป่าหมดเลยฮะ
ไม่ได้ไปไหน ไปบอส เงียบจังนะพี่ๆวันเนี้ย
ใช่
เราลองไปดูข้างล่างข้างล่างครับ
เนี่ยเวลาเรามานี่คุณลุงชอบ
ใช่
หายแถวนี้มากเลยครับ
ใช่ อย่างนี้นะ
ใช่โอ้โหดูดิเป็นรอยทาง
เออแกเหมือนจะแบบ เป็นทางเดินสร้างบ้านแกหรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณลุง น้อง
อยู่ไหม
คุณลุง
เฮ้ย ไอ้บาสน้องจมน้ำไปเร็ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ลงไปเลยเร็วๆไปช่วยแกก่อน ตกใจเลย เป็นไงบ้างวะ
ไม่รู้ มาดูดิ น้อง
เฮ้ย
น้อง
ไอ้พัดช่วยแกก่อน ลากขึ้นมา
เฮ้ย ทำไงต่อวะ
ปั๊มหัวใจแกก่อนแล้วก็ปลุกแกไปด้วย
ยังไงวะ
เฮ้ยน้องแกหายใจอยู่ปลุกแกเลย
น้อง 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 น้อง
น้อง บาสปลุกเลย
น้อง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
น้องเป็นไรเปล่า น้อง
เฮ้ย
น้องแกไปไหนวะ น้อง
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 แกเป็นไรมากวะ
เฮ้ย
ดีนะเรามาเจอทัน
น้อง พ่อน้องอ่ะ
โอ้โหดูรอยตะเกียกตะกายดิบาส
ใช่
กว้างเลย
น้ำค่อนข้างลึกมากนะ
ลึกดิ โอ้โห
น้องเป็นไรเปล่า พ่อน้องอ่ะ ไม่ตอบเลยวะ
น้อง น้อง เอาไงดีวะ
ไม่รู้อ่ะ น้อง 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 พ่อ ผมสงสารแกว่ะ
ใช่
สงสารน้องแกพี่พี่ เรารักเราพาน้องแกกลับบ้านนะ กูกลัวพ่อแกจะหาดิ
อืม
นี่พ่อแกน่าจะแบบ ขึ้นป่าหรือเปล่า
ใช่ ก็พ่อน้องแบบกลับลงมาอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวไม่เจอน้องนี่
ใช่
เอางี้คืนนี้เราลองมาเจรจากับแกดูไหม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราพาน้องกลับไปอยู่กับเรา
ใช่
น้อง น้อง น้องครับ
ไปกับพวกพี่เปล่า
น้อง
เฮ้ย
น้องครับ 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 น้อง พึ่ง ใจของคือ หนู ต้องคุยกับเรื่องด้วยอะ
ใช่ นี่
รีบภาษาลูก
เดี๋ยวคือดีนะควา มาเร็ว
พึ่ง
เดี๋ยวไปบอกหาน้องแป๊บนึงไปดูน้องแบบ
ลองดูอาการน้องแกดิ น้อง น้องแกไปไหนวะน้ำลึกน้อง เฮ้ยขึ้นมา เฮ้ยบัสพาน้องแกขึ้นมาดิ มาทางนี้น้อง น้อง น้ำลึกนะ น้องแกแบบ น้อง
เฮ้ยน้องแกลุกแล้ว น้ำค่อนข้างลึกเลยนะดูดิ
ลึกดิ ว่าที่น้องแกจมน่าจะตรงนั้นน่ะน่าจะลึกลงไปดิ่งลงไป
อืม ใช่ ดูดิน้องแกเดินลงไปก็อืม น้องแกไปไหนวะ
นี่แค่แค่
ไปหา ไปหาพ่อเปล่า
รีบน้องน้อง น้อง รีบเพะ น้องชี้น้องทางนอนเลยครับ ชี้น้องทางนอนเลยครับ
ชี้น้องไหนควะ
ชี้น้อง น้องแกมานั่งแอบมาตรงนี้นะ
ใช่ครับเห็นไหมครับ นู่น น้องทำไร
ทำไรครับ
กลัวพวกพี่เหรอ
มันน้องแกนั่งแบบเศร้าว่าพ่อไปไหน
อืม ใช่
น้องพ่อไปไหน ไม่ต้องกลัวพวกพี่นะ น้อง น้องงอไปคุยกับแกเป็นภาษากะเหรี่ยง ไป คุยกับน้องดีๆ
น้อง
น้องแกน่าจะไม่อันตรายเท่าไหร่พี่พี่
น้อง พ่อน้องอ่ะ
เมื่อกี้มึงคุยกับน้องน้องแกหันมาคุยด้วยเลยดู
ใช่น้องแกบอกว่าน้องแกคิดถึงพ่อ
เราไม่ได้มานานสงสัยพ่อแกจะไปหากินไกลอ่ะ
ใช่
แล้วก็ทิ้งน้องให้รอที่นี่เผื่อพ่อแกจะเอาของกินมาให้ไปล่าสัตว์หรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวพ่อน้องกลับมา รีบมา
มึงลองถามน้องแกที่ไปอยู่กับเราเปล่า
มีโอได้เยอะควะ เฮ้ย น้องแกไปไหนวะ น้องแกไปไหนวะ
ไม่รู้
อ้าวนั่งอีกวะ น้อง น้องไปไหน น้องไปไหนอ่ะ น้องแกเดินไปนู่นแล้ววะ
ไปนู่นแล้ว
มาทางนี้ น้องแกเดินมาทางนี้
เนี่ย น้องระวังตกนะ ระวังตกผาหินนะ น้อง น้องสารน้องแก
ใช่
แล้วนี่รอยอะไรอีกวะ
ไม่รู้
น้องแกทำอะไรวะบาส
น้องแกนั่ง ทำอะไรไม่รู้
น้อง ไปอยู่กับพวกพี่ไหม หนู น้อง ไปอยู่กับพวกพี่เปล่า น้อง มาดูสายตาน้องนี่แบบเศร้าจัดอะ ไปอยู่กับพวกพี่เปล่า ไปเปล่า สงสารแกนะ
ใช่
สายตาแบบเศร้าจัดเลยอะพี่พี่
ใช่
นะ ลองไปคุยกับน้องแกที่เป็นไร น้อง ถามน้องแกดิ น้องแกไปไหนวะ ไปอีกแล้วเหรอ
อืม
ดีแค่แค่ เฮ้ย น้อง น้องแกเป็นไรวะ น้อง มึงลองคุยกับแกดีๆดิว่าอยากไปอยู่กับเราไหม มึงลองเจรจาดีๆดิบาส บาส ไอ้บาส มึงลองคุยดีๆดิ น้องไปไหน อ้าวคุยด้วยไม่คุย เดินหนีเฉย มึงไปทำอะไรน้องแกหรือเปล่า ไม่ได้ทำอะไรเลย น้องแกแบบ คุยบอกว่าคิดถึงพ่อคิดถึงพ่ออย่างเงี้ยแล้วก็เดินขึ้นไปเลย แกเดินไปหาพ่อแกแล้วมั้งน่ะ น่าจะใช่ น้องเลยไปนั่งตรงนั้นอะ
อืม
น้อง น้อง น้องแกลุกเดินไปรอบบาส
อืม หายไปแล้ว
แกน่าจะไปหาพ่อแกแล้วมั้ง
อืม
นะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคืนนี้พี่ค่อยมา
หา
เจรจากับพ่อเองนะ
ว่าหายไปไหนมานะ
แล้วก็จะชวนแกไปอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
เอา อืม
พาน้องไปอยู่ด้วย นะ ก็สงสารแกนะครับตอนนี้น้องแกก็เดินขึ้นไปข้างบนละที่แรกเนี่ยเราเจอน้องแกจมอยู่อย่างนั้นนะพี่พี่ ผมก็หาว่าหามองมาจากนู้นไม่เจอเพราะว่าน้องแกอยู่หลังหินนี้
ใช่
เดินมาอยู่บนนี้มองลงไปเอ้าตกใจหมด นี่นะน้องแกนอนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
น้องบาสเนี่ยรีบวิ่งลงไปช่วยเลยนะครับ
ครับ
ผมก็แบบไอ้นี้โทรศัพท์มันจะตกน้ำผมเลยต้องเดินอ้อมนะครับ
ครับ
แต่ผมก็วิ่งนะไม่ใช่เดิน
ครับ
มาพี่พี่ ตอนนี้บาสน้องแกน่าจะขึ้นไปหาพ่อแกละ
ใช่
เดี๋ยวเราออกไปด้านนอก
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันด้านนอกพี่พี่ ลงไป เดี๋ยวเราไปเจอด้านนอกครับ ก็พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมและน้องบาสนะครับ
ใช่
กำลังเดินที่จะ กำลังเดินทางที่จะออกไปนะครับพี่
ใช่
ๆก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับทำไมถึงจมน้ำนะพี่ๆไม่รู้นะบาสนะ
ใช่
ว่าทำไมน้องถึงจมน้ำนะครับวันนี้เนี่ยเรามาเราก็เจอพอดีนะครับที่แรกยังไม่เจอนะผมเนี่ยเดินขึ้นมาเนี่ยมันติดอยู่หินก้อนนู้นนะครับจึงไม่เจอน้องนะครับเวลาเราเดินขึ้นไปฝั่งที่น้องกับพ่อเนี่ยชอบอยู่นะครับเราก็เจอเลยนะพี่ เจอเขากับน้องเนี่ยกำลังนอนจมน้ำเลยนะบานนะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจึงรีบไปช่วยแล้วก็ปลุกน้องจนตื่นเลยนะครับพี่พี่
ครับ
แล้วน้องเนี่ยเหมือนจะเม่อไปพักนึงนะครับเหมือนจะเบอร์เบอร์นะครับเบอร์เบอร์ไปพักใหญ่ๆเลยอ่ะพี่ๆแล้วทีนี้ผมกับน้องบาสเนี่ยก็แบบช่วย
ใช่
เตือนสติน้องนิดๆหน่อยๆนะครับ
ใช่
ก็งี้ครับพี่ๆเดี๋ยวไงเนี่ยเราทั้งสองคนนะครับขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะบาสนะ
ใช่
เดี๋ยวในค่ำคืนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมา ลองเจรจากับพ่อน้องดูนะครับ
ใช่
ว่าจะแบบให้ไปอยู่กับเราสักพักไหมแบบไปหาของป่าไกลเลยนะทิ้งให้แกอยู่คนเดียวก็อันตรายนะผมก็อยากแบบจะพาน้องแกไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆก็โอเคครับเดี๋ยวไงเราทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับและก่อนอื่นนะครับผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ
ใช่ ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องบาสเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่ๆ
ครับ
สำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราทั้งสองคนเนี่ยจะไปทำอะไรก็ฝากพี่ๆเพื่อนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิปอะไรเนี่ยจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะ
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องบาสขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องบาสด้วยนะครับ
ครับ
บาสเดินป่าพาหลอน
เดินป่าพาหลอน